มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดหมายเลข 99
หญิงรฐาโพงามร่วมกับ partner คนสนิทอย่างวันริยาโลหนันท์ต่อยอดความสำเร็จจากD24มาถึง 7 ปี พร้อมเดินหน้าแตกลายสินค้าเพื่อสุขภาพ จัดงาน Live Long และ Shopee 44 บอกรักด้วยวิซีเปิดตัวแบรนด์สุขภาพ Live Long พร้อมประเดิมส่งผลิตภัณฑ์ Emer VitC+ จับมือพันธมิตรยักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซอย่าง Shopee เปิดตัวสินค้าร่วมกันเป็นครั้งแรกสุด Exclusive บน Shopee ในมหกรรม Shopee 44 Mega Shopping Day ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึง 4 เมษายน 2564
ก็วันนี้เป็นการร่วมมือกับ Shopee นะคะก็ขอบคุณทาง Shopee ด้วยนะคะที่เป็นคู่ค้าที่อยู่มานานมากสำหรับตัวหญิงเองกับ D24 วันนี้ก็เลยแตกลายเป็นธุรกิจกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพ ชื่อว่า Live Long ในการเปิดผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือ EmerVitC Plus Probiotic ใช่ค่ะ
ก็จริงๆ 44 เราชื่อว่า Mega Shopping Day เนาะก็มีเรามีจัดโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นส่งฟรีมีขั้นต่ำโค้ด 1,000 บาท รวมถึงตัว EmerVitC เองเราก็มีจัดโปรลด 50%รวมถึง 1 แถม 1 ในวันที่ 4 เดือน 4 ด้วยก็สามารถที่จะเข้าไปในแอป Shopee Search ได้เลย แล้วก็สามารถที่จะกดซื้อแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งผ่าน Shopee ได้เลยค่ะ
ซึ่งวันนี้ทำได้เลยด้วย
วันนี้ทำได้เลยขึ้น flash sale แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถ search ได้เลยค่ะพิมพ์ EmerVitC แล้วก็เจอได้เลยค่ะ
คือปกติเราทานวิตามินซีมาทั้งชีวิตเนาะแต่ว่าปัจจุบันโลกของเรามันน่ากลัวมากขึ้นนะคะโรคภัยไข้เจ็บมันก็เก่งขึ้นดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องทานวิตามินซีที่เก่งขึ้นสำหรับวิตามินซีของหญิงเนี่ยก็จะบวกโปรไบโอติกซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่ร่างกายต้องการนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงไม่ว่าจะมีเชื้อโรคหรือไวรัสอะไรที่เข้ามาก็จะทำให้มีภูมิต้านทานที่จะไปต่อสู้กับเขาได้บวกกับวิตามิน B รวมทั้งทุกอย่างที่ทำให้สมองเราปลอดโปร่งนะคะแล้วก็มีกรดอะมิโนด้วยช่วยในเรื่องของ growth hormone ด้วยก็อยากให้ลองทานดูนะคะก็ทานง่ายๆแล้วก็รสชาติดีด้วยวันนี้ก็พี่ๆนักข่าวได้ทานได้ชิมกันแล้ว
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ